ส.สมรัก ชัดเจนเหมือนเดิมครับผม ได้อยู่ครับชัดเจนครับ ครับผม เป็นธรรมดาครับของที่ใช้มาบ่อยๆมันก็เสื่อมเสียเป็นธรรมดานะฮะมาฟังข่าวสารเรื่องของการศึกษานะครับในช่วงท้ายๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของข่าวดีสำหรับผู้ที่รักการเรียนรู้นะครับมาที่ข่าวแรกก่อนนะครับช่วงนี้หลายโรงเรียนนะครับกำลังต่อใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูนะฮะโดยเฉพาะสปป.นครพนมเขต2นะครับ คุณครูที่ครบวาระที่จะหมดอายุสำหรับใบประกอบวิชาชีพในปี 2557 นี้นะครับก็ให้รีบต่อนะครับภายในวันที่ 30 เมษายนนะครับ 2557 นะครับซึ่งช่วงนี้ก็เป็น สะดวกนะครับเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ครุสภา มาบริการที่เขตพื้นที่นะครับสำหรับปีต่อไปนะครับสำนักงานเลขาธิการครุสภาได้รายงานการปรับปรุงข้อบังคับครุสภานะครับว่าด้วยใบอนุญาตประกอบวิชาชีพปีพุทธศักราช 2556 นะครับเรื่องการประเมินเพื่อขอต่อใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูจากเดิมที่สามารถต่ออายุได้โดยอัตโนมัติก็จะมาเป็นการประเมิน ก่อนต่ออายุโดยการประเมินจากคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเด็กและต่อจากนี้นะครับผู้จบการศึกษาคณะครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ทุกคนก็จะต้องสอบเพื่อขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูด้วยนะครับไม่ใช่ได้โดยอัตโนมัตินะฮะเพราะฉะนั้นก็เตรียมพร้อมนะครับคุณครูที่หมดวาระหมดอายุการต่อใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับมาที่สปป.นครพนมเขต1นะครับ จากกลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์นะครับแจ้งบอกว่าตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2557 นี้เป็นต้นไปนะครับลูกจ้างชั่วคราวในสังกัดสปป.นครพนมเขต1นะครับสามารถโหลดสลิปเงินเดือนผ่านเว็บออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นนักการภารโรงเจ้าหน้าที่ธุรการ พี่เลี้ยงเด็กพิการครูอัตราจ้าง SP2 เดิม ครูสอนวิทย์คณิตนะครับมันก็สามารถที่จะโหลดได้เลยที่เว็บไซต์ของสปป.นครพนมเขต1นะครับท่านชาญวิทย์มูลโคตรนะครับรองผอ.สปป.นครพนมเขต1ในฐานะประธานชมรมเสมา57นะครับบอกว่าทางชมรมเสมา57มีข้อรายการเร่งด่วนนะครับที่ต้องการปรึกษาหารือ กับคณะกรรมการชมรมนะครับจึงขอเชิญคณะกรรมการเข้าร่วมประชุมในวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับเวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมรวมใจ 1 สปป.นครพนมเขต1มาที่สปป.นครพนมเขต2นะครับท่านวัชโรจน์ชัยพิเดชนะครับแจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการทุกโรงเรียนนะครับบอกว่าทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับแจ้งว่าในปีการศึกษา 2557 นะครับกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขจะดำเนินงานตามโครงการตรวจสอบประวัติการได้รับวัคซีน ในนักเรียนเมื่อรับเข้าเรียนอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพเพราะฉะนั้นก็ทางเขต2ให้ทุกโรงเรียนนะครับได้ตรวจสอบประวัติ นักเรียนที่เข้าเรียนในปีการศึกษา 2557 ทุกคนหากพบว่านักเรียนได้รับวัคซีนไม่ครบตามกำหนดก็ให้ทำหนังสือแจ้งไปยังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของลูกหลานของเรานะครับ ทางสพป.นครพนมเขต2นะครับแจ้งให้คุณครูข้าราชการบำนาญนะครับลูกจ้างประจำให้มารับบัตรข้าราชการที่กรมบริหารงานบุคคลนะครับหรือว่าใครที่ต้องการทำก็ขอให้เตรียมเอกสารหลักฐานมาให้ครบนะครับวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับจะมีการสอบโอเน็ตของโรงเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6แล้วก็ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ตอนนี้ทางสพป.นครพนมเขต2นะครับได้มีคำสั่งคณะกรรมการประจำศูนย์สอบผู้กำกับห้องสอบก็ขอให้ท่านได้ตรวจสอบรายชื่อให้เรียบร้อยก็แล้วกันนะครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์มาจากท่านผู้อำนวยการทิพวรรณเสนจันทิชัยผู้อำนวยการโรงเรียนชัยบุรีวิทยาคมนะครับบอกว่าศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันของโรงเรียนชัยบุรีวิทยาคมและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญเป็นเจ้าภาพบุญกองข้าวทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาเนื่องในวันครบรอบ 29 ปี การก่อตั้งของโรงเรียนชัยบุรีวิทยาคมเพื่อสมทบทุนซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับนักเรียนนะครับในวันนี้นะครับ 4 กุมภาพันธ์ ที่หอประชุมโรงเรียนชัยบุรีวิทยาคมอำเภอท่าอุเทนนะครับเรียนเชิญท่าน ที่เคารพรักนะครับท่านผู้อำนวยการสรสิทธิ์พันวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนสหราชรังสฤษฎิ์ขอเรียนเชิญเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษานะครับที่โรงเรียนสหราชรังสฤษฎิ์วันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ 8 กุมภาพันธ์งานนี้ก็จะพบปะศิษย์เก่าทุกรุ่นทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อจัดหาทุนสร้างอาคารเรียนนาฏศิลป์เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน และก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนนะครับงานนี้ศิษย์เก่าสหราช พลาดไม่ได้แน่นอนนะครับปิดท้ายข่าววันนี้นะครับก็เป็นข่าวดีที่แจ้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับบอกว่าทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับรับสมัครสอบคัดเลือกเข้าศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาปีการศึกษา 2557 นะครับหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตหรือว่าปรด.นะครับ สาขาการบริหารและพัฒนาการศึกษารุ่นที่5นะครับภาคพิเศษเสาร์อาทิตย์นะครับ15 คนสาขาการบริหารการพัฒนารุ่นที่3ภาคพิเศษ15 คนและก็สาขาฟิสิกส์รุ่นที่2ปกติ3คนภาคปกติ3คนภาคพิเศษ3คนหลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิตหรือว่าปริญญาโทนะครับสาขานวัตกรรมการบริหารการศึกษารุ่นที่2ภาคพิเศษรับ40ท่านนะครับสาขาการสอนวิทยาศาสตร์รุ่นที่2นะครับภาคพิเศษรับ30ท่าน และก็หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับปริญญาโททางวิทยาศาสตร์สารสนเทศและเทคโนโลยีนะครับรุ่นปกติ รับ5ท่านนะครับพิเศษ20คนแล้วก็ปริญญาโทฟิสิกส์รุ่น6นะครับปกติรับ5คนและก็ภาคพิเศษ5คนเพราะนั้นท่านใดที่สนใจที่จะศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกและก็ปริญญาโทนะครับติดต่อที่สำนักงานบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครตั้งแต่บัดนี้ถึง 16 มีนาคมครับคุณสมรักครับผม สวัสดีครับ
สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 นครพนมคำม่วน เป็นเส้นทางเศรษฐกิจเชื่อมโยงลาวเวียดนาม มณฑลกวางซี จีนตอนใต้ ประชากรกว่า 400 ล้านคน
นครพนมติดอันดับ 3 เมืองน่าอยู่ของอาเซียน การท่องเที่ยวสามารถเชื่อมโยงภูมิภาคประเทศลุ่มน้ำโขง
นครพนมกำลังจะกลายเป็นศูนย์กลางการค้า การลงทุน การท่องเที่ยว คนนครพนมจะมีสินค้าและบริการสามารถแข่งขันกันได้หรือไม่
พบคำตอบได้ที่บูธหอการค้า 200 นักธุรกิจขับเคลื่อนเศรษฐกิจนครพนม ได้ในงาน มหกรรมแสดงและจำหน่ายสินค้า ไทย ลาว เวียดนาม จีน นครพนมเอ็กซ์โป 2014 ตลาดนัดการค้าชายแดน โอท็อปเฟสติวัล สานสัมพันธ์ 4 แผ่นดิน ได้ที่สนามหน้าศาลากลาง จังหวัดนครพนม 7-15 กุมภาพันธ์นี้ จัดโดยจังหวัดนครพนม หอการค้านครพนม กรมการพัฒนาชุมชน และพาณิชย์จังหวัดนครพนม
ครับ ก็วันที่ 7 ถึง 15 กุมภาพันธ์ นครพนมเอ็กซ์โปงานใหญ่ครับผมครับ
ครับ ก็ถ้ายังไงถ้าหากว่าท่านจะมาท่องเที่ยวงานนี้นะไม่มีรถบัสรถตู้ขนสินค้า หรือจะมาท่องเที่ยวอะไรต่างๆ อยากจะได้เป็นหมู่คณะมาเอารถบัสรถตู้ของพิษณุทัวร์ดีกว่านะ อยู่หน้าวัดพระใหญ่ครับ 0819643988 ครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน มาในช่วงของวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยดีใกล้บ้านมาตรฐานสากล
ครับสำหรับในช่วงของวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมครับนอกจากเชิญชวนท่านมาเที่ยวงานเกษตรลุ่มน้ำโขงวันที่ 6 ถึง 9 กุมภาพันธ์นี้แล้วครับที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเลยนะฮะ ก็ทางวิทยาลัยการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการมหาวิทยาลัยนครพนมขอเชิญร่วมรับฟังการบรรยายเรื่อง เตรียมความพร้อมด้านบุคลากรในอุตสาหกรรมบริการของจังหวัดนครพนมเพื่อก้าวสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 โดยคุณพาทีสารสิน ประธานเจ้าหน้าที่บริการบริษัทสายการบินนกแอร์จำกัดในวันที่ 5 ในวันพรุ่งนี้ครับ เวลา 9 นาฬิกาครับที่โรงแรมเดอะริเวอร์ ที่ห้องประชุมนะของโรงแรมเดอะริเวอร์นะครับ ถ้ายังไงก็สำรองที่นั่งที่ 0887372323 กับอาจารย์ ณัฐชนันได้นะครับ หรือติดต่อไปที่มหาวิทยาลัยของเราได้นะมหาวิทยาลัยนครพนมครับ
ครับ
ครับสำหรับถ้ายังไง